สามารถ พยัคฆ์อรุณเปิดเส้นทางรักต่างวัย สามสิบสอง ปี พ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ปลื้ม อยู่ในโหมดอินเลิฟสุดๆ สำหรับนักมวยชื่อดังดีกรีแชมป์โลก สามารถ พยัคฆ์อรุณ ที่ตอนนี้โลกกำลังเป็นสีชมพู หลังจากที่ปลูกต้นรักกับสาวรุ่นลูก อย่างน้องมอสธิดารา ภรรยาคนสวยวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งคู่นี้ห่างกันกว่า สามสิบสอง ปี แต่ก็ไร้ปัญหาและไร้อุปสรรคแต่ล่าสุดสามารถได้ควงภรรยาสาวมาร่วมพูดคุยในรายการ Club Friday Show เปิดเผยเรื่องราวของความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจว่า ภรรยาคนนี้อายุห่างกันกว่า สามสิบสอง ปี ซึ่งเธออ่อนกว่าลูกสาวคนเล็กของเขาอีกด้วย โดยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มจากที่ฝ่ายหญิงเป็น เอฟ ซี พี่สามารถ มอสธิดาราได้เล่าว่า เพราะว่าคุณพ่อของหนูเป็นนักมวยมาก่อน แล้วก็ร้องเพลง ชอบสามารถด้วย ซึ่งเขาเป็นเหมือนนักร้องคนเดียวที่เรารู้จักตอนนั้นเลย ถามว่าแล้วคุณพ่อรู้สึกตกใจไหมที่เขามาคุยกับเรา ก็ตกใจค่ะ แล้วบอกให้ระวัง แม่คือห้ามเลยนะคะ สามารถได้พูดว่าแม่เขาไลน์มาเลย บอกผมว่าอย่าไปยุ่งกับลูกสาวเขา คุณแก่กว่าพ่อน้องเขาอีกมอสธิดาราเล่าต่ออีกว่า หลังจากนั้นหนึ่งปีที่ไม่ได้ติดต่อกัน แม่ไม่ส่งเงินให้เลย ถามต่ออีกว่าพี่สามารถห่วงน้องมอสไหม เพราะเวลาออกไปไหนเห็นบอกว่าสแกนเสื้อผ้าด้วย สามารถเล่าให้ฟังว่า เพราะว่าเวลาออกไปไหนมาไหน เราไม่อยากให้คนอื่นมอง แต่ถ้าคนอื่นเขาแต่งมา ถามว่าเราอยากมองไหม เราไม่อยากมอง แต่เขาแต่งให้เรามอง นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเขาแต่งโป๊ เราก็จะบอกให้เขาไปเปลี่ยน ถามว่าน้องมอสหึงพี่สามารถหรือเปล่า มอสธิดาราได้ตอบว่าทั้งหึงทั้งหวงคือรักค่ะ รักมาก ที่สอนมวยแบบสอนสาวๆเสร็จ หมดยก หนูก็ไปเรียกที่รักที่รักหันกลับมาก็ถีบเลย ถามว่าน้องมอสดูแลพี่สามารถสุดๆเลยใช่ไหม สามารถเล่าให้ฟังว่าทำให้ทุกอย่างเลยครับ ดูแลเราดีมากๆ ตัดเล็บตัดผม หาของมาให้ทาน เขาก็จะดูแลเราทุกอย่างเลย เขาก็จะให้เรานอนก่อน เขาถึงจะไปทำอย่างอื่น พอขึ้นบ้าน เขาก็จะเดินตามหลังเรา เพราะว่ากลัวเราจะล้ม เพราะว่ากลัวเราจะล้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม